โอ้โห มอยเซส ไคเซโดบอกว่า เอนโซ เฟอร์นันเดส ครับ ต่อสายกล่อมให้เขามาอยู่กับเชลซีเลยนะครับ มอยเซส ไคเซโดกองกลางค่าตัวแพงเปิดเผยว่า เอนโซ เฟอร์นันเดส โทรศัพท์หาเขาเพื่อชักชวนให้ย้ายมาอยู่กับเชลซี กองกลางทีมชาติเอกวาดอร์อย่างไคเซโดวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายจากไบรตันมาอยู่กับเชลซีเมื่อเดือนสิงหาคมด้วยค่าตัวสถิติเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งก่อนหน้านั้นทางลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มดึงตัวเขาร่วมทีมเหมือนกัน แต่สุดท้ายเชลซีที่ได้ลายเซ็นนักเตะไปครอง เขาเปิดเผยกับสโมสรถึงการพูดคุยกับเอนโซ เฟอร์นันเดสก่อนตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมเชลซี เขาบอกว่าเออมันเป็นการสนทนาที่ยอดเยี่ยมเลย คือผมจะสื่อความจริงที่นักเตะแชมป์โลกโทรศัพท์มาหาคุณ เขาคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของโลก การได้รับโทรศัพท์จากเขาถือว่าวิเศษมากๆ และเขาก็โน้มน้าวให้ผมย้ายมาเล่นที่นี่ เขาบอกว่าเชลซีเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ เขาบอกว่าทีมมีนักเตะอายุน้อยหลายคน แล้วก็มีความเป็นปึกแผ่น ผมเองเป็นคนที่ชอบความผูกพันภายในทีมอยู่แล้ว เพราะผมคิดว่าหากมีสิ่งนี้ เราสามารถรับมือกับทุกๆสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้า ไม่ว่าจะเป็นความกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นนั่นคือสิ่งที่กระตุ้นให้ผมย้ายมาที่นี่ ตอนนี้ผมกำลังสนุกกับการลงเล่นเคียงข้างกับเขา และได้ซ้อมกับเขาด้วยเหมือนกันพวกเราอยู่ด้วยกันเสมอ ผมมีความสุขมากและผมพยายามทำให้ดีขึ้นทุกวัน อย่างที่เอนโซพูดไว้คือเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่สโมสร อันนี้คือสิ่งที่ไคเซโดได้พูดถึงเอนโซ เฟอร์นันเดส บอกว่านักเตะคนนี้ได้โทรมากล่อมผมให้ผมย้ายมาที่เชลซีเลยนะครับนั่นแหละครับ มาเล่นด้วยกันที่สิงห์บลูเชลซีแล้วจะเป็นอะไรไปอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ โอ้ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของเอนโซ เฟอร์นันเดสมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับฟอร์มของมอยเซส ไคเซโดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม